เนี่ย
หมออยู่โรงพยาบาลเพื่อเรา พวกเราขออยู่บ้านเพื่อหมอ เพื่อป้องกันเชื้อโรคติดต่อ ล้างมือก่อนกินร้อนช้อนเรา หน้ากากอนามัยใส่กันเข้า เตือนตัวเราเตือนกันทันข่าว ชาวไทยทั่วทุกทิศเรื่องโควิด สิบเก้า โรคร้ายเป็นภัยที่น่ากลัว ป้องกันตัวให้ดีๆพวกเรา หน้ากากผ้ามีใส่หน้าอย่าขาด อย่าใช้ชีวิตประมาท ถ้าผิดพลาดพี่น้องจะต้องเศร้า กระทรวงสาธารณสุข อยากให้ชาวไทยไร้ทุกข์รีบลุกช่วยพี่น้องเรา สู้สู้กันนะชาวไทย ต้องผ่านให้ได้โควิด สิบเก้า ไข้หวัดนกโรคตรงโรคซา โรคอาหิวาเขาผ่านมาแล้วเรา รวมพลังชาวไทยทั้งประเทศกตตรสนทุกเขต จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุ ให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิด สิบเก้า คุณหมอทหารตำรวจ ผู้ใหญ่กำนันร่วมกันตรวจช่วยเรา ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชน ร่วมใจกันทุกคน สู้โควิด สิบเก้า สู้สู้กันนะชาวไทย
สองห้าแปด
ต้องผ่านไปได้โควิด สิบเก้า ไข้หวัดนกโรคตรงโรคซา โรคอาหิวาเขาผ่านมาแล้วเรา รวมพลังชาวไทยทั้งประเทศกตตรสนทุกเขต จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุ ให้ไทยแล เป็นเขตปลอดโควิด สิบเก้า คุณหมอทหารตำรวจ ผู้ใหญ่กำนันร่วมกันตรวจช่วยเรา ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชนร่วมใจกันทุกคนสู้โควิด สิบเก้า